สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ TALK อสังหากับจิมมี่ วันนี้วันที่ 27 มีนาคมเป็นวันล็อกดาวน์วันที่ 2 นะครับ หวังว่าทุกคนจะอยู่กับบ้าน Stay safe stay at home นะครับผม วันนี้ผมจะพามาคุยกันตอนที่ 2 กับ ดร.Sopon นะครับ ในตอนที่ว่า Prime Area เป็นยังไงบ้าง คอยติดตามนะครับ และต้องขอบคุณการเอื้อเฟื้อสถานที่อันสวยงามบ้านหลังนี้กับ หมู่บ้านกลางเมืองสุขุมวิท 77 มาทางซอยอ่อนนุช 17 อยู่ตรงข้ามทางเข้าหมู่บ้านปัญญา เข้ามาบ้านหลังแรก หลังมุมฮวงจุ้ยมังกร บรรยากาศร่มรื่นตรงข้ามสวนหย่อมโครงการ เหมาะสำหรับครอบครัวจะพักอาศัยอีกทั้งสามารถเป็นโฮมออฟฟิศได้เป็นอย่างดี ทาวน์โฮม 3 ชั้นตั้งอยู่บนที่ดิน 28.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 178 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เพียงแค่ยกกระเป๋าเสื้อผ้ามาอย่างเดียวครับ สนใจสามารถนัดหมายเข้าชมได้นะครับ นี่ก็บอกว่า human touch
เออ
แต่ตอนนี้เขามีแต่รณรงค์ human no touch
ใช่ครับนะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดไปทัดจับไม้จับมือกันเนี่ยนะครับนะหรือกอดกันแต่อย่างน้อยก็สื่อสารกัน
ครับครับ
นะ โทรคุยกันได้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่า
ครับครับ
มี 5G มองเห็นหน้ากันได้ด้วยนะ
ครับวนมาถามอาจารย์เรื่องอสังหานิดหน่อยนะครับผม
ได้ครับยินดีครับ
ตอนนี้ถนนพระรามสี่เนี่ย
ครับ
มันเป็น new develop new prime area ใหม่เนี่ย
ค รับ ครับ
อาจารย์ช่วยให้ความกระจ่างกับ area นี้หน่อยครับ
อืมจริงๆแล้วมันจะต้องเจริญกว่านี้มาเมื่อประมาณสัก50-60
ครับ
ปีมาแล้วนะ
อืมอืม
เพราะว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยนะครับเมื่อประมาณสัก2520 1977แถวนั้นเนี่ยนะครับก็ในทศวรรษที่ 1970ตั้งแต่นั้นนะครับก็มีการคิดว่าจะทำรถไฟฟ้านะรถไฟฟ้าสายหนึ่งก็วิ่งจากรามคำแหงเนี่ยมาตามถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
ครับ ครับ
นะตามทางรถไฟนะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือวิ่งจากแถวอ่อนนุชเนี่ยครับแถวอาจจะตั้งแต่แถวบางนาอ่อนนุชเนี่ยวิ่งมาตามพระรามสี่นะแล้วจากพระรามสี่เนี่ยวิ่งไปถึงแถวหัวลำโพงจากหัวลำโพงก็วิ่งไปตามคลองพดุงกรุงเกษม
ครับ ครับ
แล้วก็ไปจนถึงเทเวศแล้วก็ขึ้นไปทางบางกระบือแถวบางซื่อปัจจุบันนี้เนี่ยครับ
ครับ
ตามสายสีม่วงแต่ว่ามันถูกเบี่ยงเบนไปนะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องว่า
อืม
มีรสช.เข้ามาเนี่ยแล้วก็เลย คนที่ประมูลได้เนี่ยลาวาลินก็เลยไม่ได้ทำนะแล้วก็
อ๋อครับ
มี BTS UED ก็มาทำเลยเนี่ยครับนะอาจจะเป็น
อา
มีเป็นวาระนัยยะทางการเมืองบางอย่างเนี่ยครับมันก็วิ่งมาตามสุขุมวิทเมื่อก่อนสุขุมวิทไม่มีเพราะเนื่องจากว่าสุขุมวิทถือเป็นบ้านคนรวยไม่ต้องมีรถไฟฟ้า
ครับ ครับ อ๋อ
นะก็เลยมองวางไว้ที่เพชรบุรีตัดใหม่กับวางไว้ที่พระรามสี่ ทีนี้พอไม่ได้ทำเนี่ยก็เลยมาตามสุขุมวิทราคาที่ดินเลยขึ้นกระฉูดนะครับอย่างเช่นแถวกล้วยน้ำไทยเนี่ย
อืมๆๆ
พระรามสี่เนี่ยเมื่อปี2537เนี่ยตารางวาหนึ่งประมาณสัก 200,000 ท้องฟ้าจำลองประมาณ
ครับ
220,000 ต่อตารางวาเนี่ยครับนะแต่ถ้าเกิดปัจจุบันนี้เนี่ยท้องฟ้าจำลองอาจจะตารางวาละล้านกว่าบาทไปแล้วนะครับนะแถวกล้วยน้ำไทยอาจจะประมาณสัก500,000
ครับ ครับ
600,000อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับ
ครับ
มันก็ต่างกันเยอะแต่ว่าทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะมีการทำรถไฟฟ้าสายสีเทาบ้างอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าในภายหลังก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินที่ผ่านตั้งแต่อนุสาวรีย์ตั้งแต่แถวหัวลำโพงเนี่ยมาถึงศูนย์สิริกิติ์เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็บังเอิญว่าตรงนั้นเนี่ยเขาก็ เจรจากันได้แล้วตรงที่เป็นพระรามสี่ตรงที่เป็น ตลาดหลักทรัพย์
ครับครับ
กลต.ตลาดหลักทรัพย์เดิมเนี่ยนะครับตรงบริเวณนั้นเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะไล่ที่ตั้งแต่60 ปีที่แล้ว นะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นชุมชนเนี่ยก็มีโรงหนังมีอะไรต่างๆจะไล่ที่เพื่อที่จะสร้าง ศูนย์การค้าอย่างนี้มานานแล้วเนี่ยครับแต่พอดีเพิ่งประสบความสำเร็จ
ครับ ปัจจุบันสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วเนี่ยครับนะแล้วก็ตรงแถว โรงเรียนเตรียมทหาร
ครับครับ
นะแล้วก็ย้ายออกไปได้แล้วเนี่ยตอนนั้นไม่เห็นคิดว่าจะไปทำเป็นสวนสาธารณะเลยนะ
ครับ ครับครับ <chuckles>
นะ แล้วก็ มาจนถึงแถว สามย่านเนี่ยไหมครับสามย่านนี้ก็เป็นของจุฬาเนี่ยคือบริเวณที่เป็น500
ครับ
เมตรจาก ทางรถไฟฟ้าเนี่ยครับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างสูงสร้างแรงต่างได้นะอันนี้ก็
ครับ
รื้อทิ้งไงพวก โจ๊กสามย่านอะไรต่างๆสมัยเดิมเนี่ยครับรื้อทิ้งไปเพื่อที่จะสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยครับนะมันก็เลยทำให้ย่านนี้เจริญเติบโตรวมทั้ง
ครับ
หัวลำโพงเองที่ต้องย้ายออกไป
ครับ
นะซึ่งพอย้ายออกไปเนี่ยก็จะทำพิพิธภัณฑ์ส่วนหนึ่งหรืออาจจะทำในเชิงพาณิชย์อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับ
เป็น ครับ
มันก็เลยทำให้แถวนี้เจริญขึ้นมาเป็น แนวใหม่นั่นเองครับ
อ๋อเป็นวัฒนธรรมไปด้วยเป็นการพัฒนาร่วมกัน
ครับ ครับผม
ครับแล้วถ้าอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าหัวลำโพงจะย้ายไปอยู่ที่ตรงบางซื่อเนี่ยครับผม
บางซื่อเนี่ยครับ ครับ
อาจารย์เห็นว่าบางซื่อจะเป็นยังไงครับ
บางซื่อก็เป็นเหมือนกับ ศูนย์ ที่แบบว่าการคมนาคมอะไรพวกนี้เนี่ยครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันควรจะอยู่ที่เดิมอะแถวหัวลำโพงเนี่ยครับใครจะมาติดต่ออะไรก็ง่าย
ครับ
นะครับนะอย่างเช่นที่นิวยอร์กนี่ Penn Station Central Station ต่างๆก็อยู่ด้วยกันเนี่ยครับ รถสถานีบขสกับสถานีรถไฟก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะแต่ของเรานี่มันอยู่คนละที่และบขสยังมีหลายที่เอกมัยมีขนส่งสายใต้มีอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ ครับครับ
จริงๆแล้วมันทำให้เกิดความไม่สะดวก
ครับ
แต่ไหนๆมันก็ย้ายไปแล้วไม่รู้ทำไงนะก็ ทุกอย่างก็จะไปรวมศูนย์อยู่ตรงบางซื่อเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่ทำให้แถวนั้น
ครับ
มีความเจริญเติบโตมากขึ้นคอนโดแถวนั้นก็ขายดีครับ
แถวบางซื่อใช่ไหมครับ
แถวบางซื่อครับ
เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนใน บางซื่อเตาปูนเนี่ยมันจะเป็น town อีกแบบหนึ่งในรูปแบบที่ว่าบ้านเล็กๆเริ่มเปลี่ยนทำร้านอาหาร โรงแรมหรือว่าบ้านพักมันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นตาม
ก็เป็นไปได้ครับอย่างเช่นแถวสายสีน้ำเงินเนี่ยครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวบางซื่อแต่ข้ามไปฝั่งจากบางซื่อข้ามไปเนี่ยบางคนบอกว่าแถวนั้นบ้านคนเต็มอยู่แล้วนะไม่สามารถที่จะพัฒนาได้แต่ก็ยังมีโอกาสครับเช่นเราอาจจะรื้อพวก
ครับ อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะปั๊มน้ำมันเดิมอย่างนี้นะครับหรือว่า
ครับ
โรงไม้เดิม
ครับ
นะหรือว่าอะไรต่างๆเดิมๆนั่นแหละที่เขาเป็นสัญญาเซ้งๆกันไว้นะแถวเนี่ยนะครับนะแล้วก็รื้อมาสร้างใหม่ก็ยังได้
อืมอืม
นะก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างทั้งที่ว่ามาจะดูเต็มก็ตามเนี่ยครับ
อาจารย์กำลังพูดถึงตรงเส้นตรงที่จะไปบางอ้อ
มีการรื้อของเก่ามาสร้าง ใช่ครับ
จรัญสนิทวงศ์ใช่ไหมครับ
มาจนถึงบ้านท่าพระอะไรเงี้ยนะครับตรงแถวบางซื่อก็คงจะใกล้ๆกันเนี่ยครับ
ท่าพระครับผม ครับ
บางซื่อบางซ่อน ประชาชื่นอะไรแถวนั้นเนี่ยครับโอกาสที่เราจะมาพัฒนาในเชิงพาณิชย์ก็จะมีมากขึ้นครับ
ครับ ครับครับแล้วก็ ฝั่งเพชรเกษมกับพระรามสองนี่ยังไงบ้างครับ
แถวนั้นที่จริงๆพระรามสองนี่ก็ถือเป็นเส้นทางที่จะไปภาคใต้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับ
ครับครับครับ
นะอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่แบบว่ามี การจราจรก็คล้ายๆกับทางไปบางนาตราดอะไรเงี้ยเนี่ยครับ
ครับ
นะแล้วก็มีทางด่วนข้ามมาฝั่งกรุงเทพได้ด้วยความรวดเร็วเนี่ยครับ
อืม
นะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยครับที่จะทำให้มีความเจริญเติบโตมากขึ้นในอนาคตเนี่ยครับ
ครับ
นะเป็น growth pole อย่างหนึ่งคล้ายๆกับแถว แจ้งวัฒนะคล้ายๆแถว บางนาอย่างเงี้ยครับ
ครับ อาจารย์มาถึงบางนาแล้วผมพาไปอีกนิดหนึ่งตรงสี่แยกบางนาเนี่ยเขาจะทำอะไรบางกอกมอลล์
ครับ ครับผม อ๋อครับผม
แถวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะไหมครับอุดมสุขอะไรแถวเนี้ยฮะ
อืมนะ คือทำขึ้นมามันก็ทำให้ผู้คนแถวนั้นเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมอย่างน้อยคนทำงานแถวนั้นหลายพันคนเนี่ยอาจจะต้องการที่อยู่อาศัยมากขึ้น
ครับ อืม
นะนั่นก็จะเป็นจุดที่ ดีอย่างหนึ่งเนี่ยครับหรือว่าช่วยกันเสริมส่งทำให้ตรงบริเวณที่เป็นไบเทคก็เจริญมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับ
ครับครับครับเจริญมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าก่อนจะเข้ากรุงเทพก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนครับ
อืม แล้วอาจารย์มีความเห็นกับ EEC ยังไงครับ
โอ้ก็หลายแง่มุมครับ BEC เนี่ยจะว่ากัน
ครับครับครับเออ
นานหน่อยเนี่ยครับแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยผมมองว่า เป็นโครงการที่รัฐบาลก็พยายามที่จะทำให้ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ผมอาจจะมองผิดก็ได้นะเพราะผมจะมองว่ามันคงจะล้มเหลว
ครับ อืมอาจารย์ฟันธง
แต่ว่าคงไม่มีใครมองว่ามันจะดีไม่มีใครมองมันจะล้มเหลวเนี่ยครับนะแต่พูดแล้วอาจจะไม่ใช่เป็นการแช่งชักหักกระดูกเนี่ยครับ
ครับครับครับ
คือถ้าดีได้ก็ดีไปแต่เท่าที่ดูจากตัวเลข การลงทุนผ่าน BOI เนี่ยครับในรอบ ไตรมาสที่ 1-3 เนี่ยของปี 62 กับไตรมาสที่ 1-3 ของปี 61 เนี่ยปรากฏว่าปริมาณการลงทุนลดลง นะโดยรวมในฉะเชิงเทราระยองแล้วก็ชลบุรีเนี่ยลดลง ลดลงหลักๆก็คือที่ชลบุรีครับแต่มีเพิ่มขึ้นที่ฉะเชิงเทราแล้วก็ที่ระยองแต่ฉะเชิงเทรากับระยองเนี่ยมันจะรวมๆกันแล้วประมาณสัก 25% 75% อยู่ในชลบุรีดังนั้นพอชลบุรีลดลงเนี่ย
อืม
ถึงแม้ฉะเชิงเทรากับระยองจะดูเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเนี่ยแต่เฉลี่ยแล้วมันลดลงตั้ง 22% ทั้งที่เราจะพยายามที่จะส่งเสริมอันนี้เนี่ยครับทางท่านรองนายกสมคิดท่านก็บอกว่าเนี่ยใครๆก็พูดถึง EEC มากขึ้น
ครับ
ไม่รู้พูดถึงว่าจะอย่ามาหรือเปล่านะหรือพูดถึงว่าจะมาดีอะไรอย่างนั้นเนี่ยครับแต่ว่าขนาดมีคนพูดมากๆขนาดนั้นเนี่ยนะครับปริมาณการลงทุนกลับลดลง
ครับครับ อืม
ทีนี้ EEC เนี่ยเราบอกว่าเป็นการส่งเสริมให้มีการลงทุนหุ่นยนต์อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไร robot อะไรต่างๆเนี่ยครับ
Warehouse
แต่ว่า ไอ้ที่ว่ากันมาทั้งหมดนี้เนี่ยครับอาจจะมาลงทุนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มีอันนึงก็คืออุตสาหกรรมบริการ นะก็คืออาจจะมาซื้อโรงแรมมาทำอะไรต่างๆได้ด้วยดังนั้นก็เป็นการส่งเสริมให้ต่างชาติมาทำอุตสาหกรรมที่แข่งกับคนไทยเราเอง นะมาอาจจะเป็นการฆ่าคนไทยเราเองก็ได้เนี่ยครับนะนี่เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็นแต่เราเห็นอย่างเดียวว่าจะมาลงทุนอุตสาหกรรมหุ่นยนต์อะไรต่างๆและอีกอย่างในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยนะไม่มีใครพูดถึงมากเลยก็คือว่าเราบอกว่าเนี่ยเราจะเชื่อมต่อกับไป
อืม
One Silk One Road อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆ One Silk One Road มันไม่ได้นิดอะไรเราเลยนะคือมันมาจากทางเหนือเนี่ยมันก็จะวิ่งลงใต้ถึงที่สิงคโปร์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มันไม่ต้องมาแวะชลบุรีฉะเชิงเทราเราเลยระยองอะไรนี่นู่นนี่เลยครับนะ
ใช่
ดังนั้น One Belt One Road เลยไม่เกี่ยวอะไรเรานิดนึงแต่มีเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทางจากตะวันตกไปตะวันออกนะอย่างที่เราบอกว่าเราจะพัฒนา ที่ ทวายเนี่ยครับ
ครับ
นะแล้วก็ข้ามมาเป็นท่าเรือบกเนี่ยนะครับข้ามมา
Land Bridge
แลนบริดจ์เนี่ยแล้วก็มาที่กาญจนบุรี
ครับ
นะกาญจนบุรีเราบอกว่าจะมาลงขนส่งสินค้าที่มาบตาพุดหรือแหลมฉบังแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาวางแผนว่าเนี่ยจะข้ามจากนี่นะครับผ่านประเทศไทยแล้วก็ไป
ครับ
เขมรแล้วก็ไปเวียดนามแล้วก็ลงท่าเรือที่เรียกว่าบุ๋งเต่านะอยู่ที่ เวียดนามใต้โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยครับ เพื่อที่จะส่งออกไปทางภาคตะวันออกมันคงจะง่ายกว่าที่จะมาจุดลงที่มาบตาพุดเนี่ยนะครับ
ครับ
เลขเส้นทางหนึ่งจากตะวันตกไปตะวันออกเนี่ยก็คือตรงที่เป็นแม่สอดนะจากที่พม่าเนี่ยแล้วข้ามมาแม่สอดจากแม่สอดก็มาพิษณุโลกข้ามไปสวรรค์เขตข้ามไปถึงดานังอันนั้นก็เป็นอีกเส้นทางตะวันออกตะวันตกอีกเส้นหนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อ อืม ครับ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ EEC เลยจะเห็นได้ว่าในเชิงยุทธศาสตร์นี่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่เราพยายามที่จะโปรโมทนั่นเองเนี่ยครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยในนั้น
ครับ
นักวิชาชีพต่างๆอย่างเช่นนายหน้าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะก็ถ้าได้ license มาจากเมืองนอกก็มา practice ได้เลยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยไปเป็นนายหน้าไปขายบ้านที่สิงคโปร์เนี่ยนะที่ Suntec City เปิดบูธขายอย่างนี้เนี่ยครับนะตำรวจสิงคโปร์เห็นเข้ามันจับนะแล้วก็ติดคุกอาจจะเสียค่าปรับด้วยเป็นล้าน
ครับ ครับ
นะยังดีที่ไม่ถูกโบยนะ
ครับครับ
อย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราก็ยกฐานะเอกราชทางเรื่องเกี่ยวกับวิชาชีพให้เขานี่ถือเป็นความผิดพลาดเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับครับ
นะหรือว่าต่างชาติก็มาซื้อคอนโดอะไรต่างๆในย่านนั้นได้ 100%
ครับ
หรือ 99 100% เนี่ยนะครับเช่าที่ได้
ครับ
99 ปีนะพวก ที่สปก.อะไรต่างๆก็เช่าได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วแล้วปกติเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันแค่นิดเดียวอย่างเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่แถว
เอาได้หมดเลย
ฮาลองเบย์เนี่ยครับนะที่เวียดนามเนี่ยนะครับมันแค่นิดเดียวเนี่ยครับนะให้ต่างชาติเข้ามาเช่าต่างชาติที่จะเช่าก็คือจีนเนี่ยแหละไม่มีชาติอื่นเพราะตรงนั้นอยู่ใกล้ๆพรมแดนจีน
อืม อืม
ปรากฏว่าพอชาวบ้านเดินขบวนนะมันเลิกเป็นเขตแค่ตำบลเดียวเนี่ยอันนี้มันทั้ง3จังหวัดนะแล้วมันให้เช่าได้ตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการวางแผนที่เหมือนกับไม่มีการวางแผนเพราะมันใหญ่เกินไปนั่นเอง
ครับ ผมเคยไปเห็น Industry Park ของ อาลีบาบาเห็นในวิดีโออะนะครับผมเขา Presentation เขาบอกว่าจะทำแบบเนี้ยในจีนเนี่ยมีหลาย
ครับ ครับผม
Industry Park แบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งจะเกิดขึ้นที่ EEC
ครับ
อาจารย์เคยได้เห็นอะไรแบบนี้ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ยังไม่เคยเห็นเลยครับแต่ว่ามันเป็นคงยัง enjoy อยู่ที่พม่าที่มาเลเซียหรือเปล่ารู้เนี่ยนะครับ
อ๋อครับ
นะไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะแล้วอย่างหนึ่ง เมืองใหม่เมืองอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับจริงๆมันต้องเป็นเมืองที่ เรียกว่า compact city ที่มันแบบว่าขึ้นในแนวสูงบ้างของเราวางแบบราบๆเตี้ยๆเนี่ยครับการเดินทางก็ไม่สะดวกนะครับนะมันคงเป็นสิ่งที่เป็นเมืองที่ความเป็นไปได้ไม่มีนะอย่างเช่นว่าจะสร้างเมืองใหม่ฉะเชิงเทราไม่รู้สร้างทำไมนะเมืองเก่าก็ยังใช้ได้
ครับ ครับ ครับ
นะหรือจะสร้างเมืองใหม่พัทยา
ครับ
สร้างเมืองใหม่ระยอง
ครับ
นะหรือรถไฟฟ้าความเร็วสูงแต่เดิมเนี่ยมันวิ่งจากกรุงเทพไประยอง
ครับ
มันอยู่ดีก็มาตัดทิ้งเหลือแค่มาบตาพุธ นะ
อ๋อ
เหลือแค่แหลมฉบังเนี่ยครับเหลือแค่แหลมฉบังไม่ใช่มาบตาพุธไอ้ขอโทษที
ครับ ครับ
ตัดแค่อู่ตะเภาท่านเอง
อุตภเปา
นะและอีกอย่างมันโกหกไม่ใช่เรียกโกหกนะเรียกพูดไม่ความจริงเท่าไหร่นะ
โอเคพูดไม่จริง
<laughs> ก็คือว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันอ้อมไม่ได้นะฉะเชิงเทราเนี่ยมันมีอันนึงคล้ายๆหักศอกนิดนึงนะมันบอกอ้อมไม่ได้มันก็เลยไปเวนคืนที่กว้างๆไม่รู้ผ่านที่ใคร
อ๋ออ๋อ
นะเวนคืนที่ออกสักกว้างเพื่อให้มันดูโค้งๆอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆถ้าเราไปดูง่ายๆเลยนะรถไฟฟ้าชินกังเซ็นที่เวียดที่
เอ่อ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับนะจะเห็นได้ว่าที่นั่นเนี่ยรถไฟฟ้าที่วิ่งความเร็วสูงเป็นร้อยหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับพอเข้าเมืองมันก็หันตุ้มเตี้ยมเหมือนกันเหมือนไส้เดือนเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในเมืองมันจะวิ่งทำไมเร็วๆนะแล้วมันจอดตั้งหลายสถานีกว่าที่จะออกไปข้างนอกวิ่งตรงๆอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
นะดังนั้นเนี่ยไอ้ที่อ้างว่าเราจะต้องไปเวนคืนแล้วก็ทำเพื่อไม่ให้มันแบบว่าหักศอกเป็นข้ออ้างที่ไม่เป็นความจริงเลย
อืมอืม
นะอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เคลียร์คัดเนี่ยนะแล้วเราถึงไปแห่ไปลงทุน แบบมืดบอดตามที่ทางราชการส่งเสริมเนี่ยครับดีไม่ดีแหละจะมือเปล่ากลับบ้าน
โอ้
นะเลยเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ
โอ้เมื่อสักครู่ผมเพิ่งดู YouTube ของ
ครับ
ท่านธนิน
ครับ
กำลังโปรโมท EEC อยู่เลย
ครับ
เออแต่ว่าได้ยินอาจารย์พูดนี่ก็ต้องได้ชั่งใจกันหน่อยละ
ครับ ครับ
ว่า
ท่านก็ไปซื้อที่ไว้เยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปหาดูเหมือนกันซื้อตรงไหนบ้างตำบลนั้นตำบลนี้อะไรต่างๆเนี่ยครับ
<laughs> ครับ ครับอ๋อหมอไปตำบล
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะสร้างเมืองใหม่นะหรือว่าต้องการที่จะสร้างเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องไปเวนคืนที่มา
ครับ อืมอืม
นะไปซื้อที่จากชาวบ้านมาสมมติแถวนี้ก็ขายตารางวาไร่ละ 200,000แล้วก็จ่ายไป 200,000 ให้ไปอีก100,000 300,000นะ
ครับ
แล้วพอได้มาที่มาแล้วเนี่ยครับมันเป็นที่นาไม่มีประโยชน์เลยหรือประโยชน์น้อยเนี่ย
อืมอืม ครับ
จ่ายเข้าไปเขา happy นะพอ
ครับ
happy เนี่ย ได้แทนที่ได้ 100% ตามราคาตลาดไม่ใช่ให้แค่ 60% ตามราคาราชการเนี่ยครับให้ 100% มีแถมอีกนะก็
อืม อืมอืม
happy เขาอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเลือกอาชีพทำนาทำไร่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เอาที่ดินเหล่านี้มาทำเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะแบ่งบริเวณนี้นะให้เป็นเมืองบริเวณนี้ให้เป็นโรงงานบริเวณนี้ให้เป็นอะไรสารพัดเนี่ยนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ประมูลใครจะมาประมูลทำเมืองใหม่ตรงนี้ประมูลทำโรงงานตรงนี้ประมูลทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดความโปร่งใสแต่นี่เราให้
ครับ
พวกนายทุนใหญ่ทั้งหลายเนี่ยไปรวบรวมที่เองในราคาถูกๆมันก็ฟันกำไรเละเทะใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีการประมูลให้เกิดความโปร่งใสอันนี้เท่ากับเราก็
อืมอืมอืม ครับ
ทำเพื่อคนบางคนเท่านั้นเองนะนี่เป็นเรื่องที่น่าห่วงใย
ครับครับ ครับแปลว่าอาจารย์คาดการณ์ไว้ว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะมีคนรวยเกิดขึ้น
ครับ
และจะมีคน
นะ แต่ว่า ถ้ามันสำเร็จก็ดีเหมือนกัน
ครับ
นะผมก็ไม่อายถ้าเกิดว่าเดาผิดนะแต่กลัวมากเลยที่จะเดาถูก
ครับ แล้วที่ผมเคยฟังอาจารย์ว่าไอ้เชื่อมสามสนามบินเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงอะ
ครับ ก็ไม่รู้เชื่อมทำไมเหมือนกัน นะจริงๆแล้วใครจะไปนั่งเชื่อมสามสนามบินเนี่ยครับตอนที่ มีการปิดกรุงเทพเนี่ยครับผมก็เคยไปลงที่
ครับ
อู่ตะเภาเหมือนกันตอนนั้นมาจากจาการ์ตาเนี่ยบินมา
ครับ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวไม่นานใกล้จะลงแล้วปรากฏว่าประกาศว่าอยู่บนเครื่องบินว่าต้องกลับไปจาการ์ตานอนอยู่เนี่ยประมาณ10
ครับ
วันนะเขามีจ่ายเงินให้ด้วยเนี่ยนะครับแต่ผมก็ไม่ไปรับเพราะถือว่าจะได้ประหยัดช่วยชาติไว้อะไรเงี้ยนะครับก็ไปลงแล้วก็นั่งรถวิ่งไปที่เข้ามาในกรุงเทพแต่จริงๆแล้วสมมติถ้าเราจะไปที่ไหนเนี่ยแล้วก็ไปแค่ที่เดียวไม่จำเป็นต้องไปเชื่อม3สนามบินก็ได้
อ๋อ ครับครับ ครับ อืมอืม
คือถ้าเชื่อม3สนามเชื่อมถ้าเกิดเชื่อม2สนามบินยังมีเหตุผลอย่างเช่นว่าระหว่าง ดอนเมืองกับ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิอย่างเงี้ยนะบอกไปได้อันนี้ไปเชื่อมอะไรไกลขนาดนั้น
ครับ ครับ
นะไม่มีความจำเป็นเลยครับ
ครับครับ อืมแล้ว ก็ ขอบคุณอาจารย์มากสำหรับ ความรู้ที่กำลังให้อยากจะทราบว่าฟ้าหลังฝนเราจะมีไหม
โอ้ก็ถ้าเกิดฝรั่งสวนหมายถึงว่า
หลัง
หลังไอ้ โควิดเนี่ยใช่ไหมครับ
หลัง พายุโควิดเนี่ย
มันต้องมีแน่นอนครับเพราะทุกอย่างก็ต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่กรณีของโรคซาร์เนี่ยครับ
ว่า ครับ
ยกตัวอย่างว่าโรคซาร์เนี่ยเมื่อปี 2546 เนี่ยครับนะปรากฏว่ามันก็ไม่ทำให้ ราคา บ้านที่ราคาคอนโดที่ ฮ่องกงเนี่ยลดลง นะปีนั้นก็เกิดขึ้นเป็นเวลาประมาณสัก 6-9 เดือนเนี่ยครับแต่ว่าราคาบ้านไม่ได้ลดลงนะครับเพราะว่าธรรมชาติของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะแบบ inert มันค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงช้าไม่เหมือนหุ้นอะไรเงี้ยนะครับหุ้นอาจจะเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยนะครับอย่างวันที่3
อืม อืม
กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นของฮ่องกงอาจจะตกพรวดพลาดทีเดียวเลยเนี่ยครับ
ครับ
นะก็อาจจะไม่มี circuit breaking บอกว่า 10% อะไรเงี้ยนะตกพรวดเลยแต่ว่าขณะเดียวกัน หลังจากนั้นก็ขึ้นมาใหม่ นะตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงตกเนี่ยครับ
ครับ
นะ เมื่อตอนนั้นตกลงมาเหลือประมาณสัก 2,700 จุด อันนี้อาจจะขึ้นมาเป็น 3,000 ตอนนี้ 2,900 นะก็ยังมากกว่าตอนที่ตกสุดๆอะไรเงี้ยเนี่ยครับนะในระยะยาวก็ยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกอาจจะไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา มองในเรื่องของที่อยู่อาศัย มันคงไม่ได้ทำให้เราราคาบ้านตกลงไป หรือแม้แต่สึนามิอะไรเงี้ยนะครับนะหรือว่าพายุคาทาลีนาที่นิวออร์ลีนนะหรือที่กรุง
ครับ ครับ
กาฐมาณฑุที่ตอนที่มีแผ่นดินไหวอะไรต่างๆเนี่ยครับผมไปสำรวจมานะราคาบ้านก็ในระยะ10
ครับ ครับ
กว่าปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 4-5 เท่า นะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใช่ว่าปีแรกอาจจะชะงักงานไป
อืม
นะครับอาจจะมีกรณีที่แบบว่า มูลค่าหายไปเลยหรือศูนย์ไปเลยก็มีบ้างเหมือนกันนะแต่น้อยมาก อย่างเช่นว่า กรากาตัวระเบิดเนี่ยบ้านแถวนั้นหายไปหมดเลยอันนี้เป็นไปได้นะครับนะแต่ว่ากรณีนี้มันข้อยกเว้นมากๆนะส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยครับเดี๋ยวมันไม่ต้องไปตกใจมากนักครับ
อืม ครับ แล้วราคาอสังหาบ้านเราอะครับ
อย่างเช่นบ้านเราปีปีหนึ่งมันยังเพิ่มขึ้นประมาณสัก 3% 4% เนี่ยครับนะแต่ว่าปีนี้อาจจะเพิ่มขึ้นน้อย
ครับ
นะอย่างเช่นคอนโดตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยเราสำรวจทุกปีมันก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 5.1% นะปีที่แล้วที่ผ่านมาที่เรา survey แต่ล่าสุดเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ 3% ก็ได้นะและขณะเดียวกันไอ้ อัตราการ เช่าเนี่ยครับนะรายได้สุทธิจากการเช่าเนี่ยครับ
อืม
มันก็อาจจะเหลือประมาณสักจากที่ประมาณ 5.8% หรือ 6%เนี่ยครับอาจจะเหลือสัก 4% นะมันก็จะลดน้อยลงเนื่องจากว่า ภาวะขณะนี้อาจจะทำมาหากินได้ไม่ยากได้ยากครับ
อืม ก็คือ capital rate จะลดลง
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
capitalization rate ก็จะลดลงไปครับ
ครับผมครับครับ ได้ครับขอบคุณอาจารย์สำหรับที่มาให้ความรู้แล้วก็มาร่วมรายการกับผม
ยินดีครับ ครับครับขอให้มีสุขสวัสดิ์ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ